ตอนนี้คุณย่าเขากำลังขุดมันนะ ได้แล้วค่ะหัวหนึ่ง นี่
เป็นมันอะไร หยิบมาดูสิ
ชัดแล้ว
นี่
ใช่เหรอ
มันอะไรคะดูก่อน น่าจะเป็น มันม่วงนะ
ไปดูสิ
ปลูกกระไผ่
มันหยังย่าย มันนี่หยังล่ะ
มันอีอ่อน
มันอีอ่อนระวังระวัง
ระวังลูกระวังระวังเสียงฮะ
ระวังเสียมระวังเสียมจะโดนหัว นั่ง ห่าง บาดเฮาเอิ้นว่ามันหยังก่อน
มันอีอ่อน
มันอีอ่อน อ๋อ
บริษัทเลยนี่เอาไปฝังให้ยายฝังไว้
อืมอืม
บัดนั้น ต้มเอาแต่หัวมัน
อืม
ออกเรื่องหัวเรื่องจ้ะ ออกหัวตรงกันทำยังไง
อืม อ๋อน่าขยับออกห่างๆไปดูทางนู้น โอ้นี่เครือมันแห้งมาแล้ว เครือมันแห้งมาแล้ว เครือมันอีอ่อน